สัพเพสัง สังฆภูตานัง สามัคคีวุติสาธิกา ความพร้อมเพรียงของปวงชนผู้เป็นหมู่ ยังความเจริญให้สำเร็จ ความพร้อมเพรียงของหมู่ พึงรู้ไว้ ประโยชน์ใหญ่ย่อมเกิดประเสริฐศรี ยังแต่ความจำเริญ เพลินฤดี ให้เกิดมีท่วนทั่ว ทุกตัวคน กิจการใดใหญ่น้อย ไม่ถอยหลัง รวมกำลังกอบกิจประสิทธิ์ผล เจริญสุขทุกกลุ่มประชุมชน พร้อมกมลไมตรีต่างปรีดา ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟัง ที่กำลังติดตามรับฟังคลื่นสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติ จังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า และความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็ตรงกับ วันพระ เสาร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ขึ้นแปดค่ำเดือนแปด วันพระฟังธรรมะตลอดวัน ตามสโลแกนของสถานีวิทยุ แต่เบื้องต้นก่อนที่จะนำเข้าสู่เนื้อหาสาระธรรมะก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีอนุโมทนา กับท่านอาจารย์พระครูศาสนกิจจาธร ที่ท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรองเจ้าคณะอำเภอควนขนุน ซึ่งต่อไปก็จะได้ทำหน้าที่ในการ ปกครองคณะสงฆ์ในเขตอำเภอควนขนุน เป็นการทำหน้าที่ ที่สำคัญ ถือว่าเป็นพระผู้ใหญ่ที่ได้รับ หน้าที่ อัน <coughs> อันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาอีกตำแหน่งหนึ่ง แต่ถึงจะไม่ได้รับการแต่งตั้งหรือว่าอยู่ในตำแหน่งอะไรก็ตาม ท่านอาจารย์พระครูศาสนกิจจาธรท่านก็ได้ทำหน้าที่ด้วยดีเสมอมา ในหลายๆด้าน ทั้งเรื่องของการ เรื่องของการดูแลวัดวาอาราม เรื่องของกิจการพระศาสนา เรื่องของการให้ธรรมะกับญาติโยม หลายเรื่อง ล้วนแต่เป็นประโยชน์แก่พระศาสนาทั้งนั้น ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา พุทธบริษัทของวัดลานแซะและก็ ญาติโยมทั่วไปที่รู้จัก ก็มีความชื่นชมยินดี เอาละวันนี้ <coughs> เป็นวันพระฟังธรรมะตลอดวัน เช้าเช้าอย่างนี้ ก็มาฟังธรรมะที่เป็นสาระ จริงๆธรรมะก็มีสาระทุกรายการนะ แต่ว่ารายการของอาตมานี่จะเป็นธรรมะที่เกี่ยวกับเรื่องของ พุทธประวัติโดยมาก เกี่ยวกับเรื่องราวของพระพุทธเจ้า เกี่ยวกับภิกษุสงฆ์สาวก อาทิตย์ที่แล้วนี่พูดไปค้างเอาไว้ตอนที่ พระพุทธเจ้า ปรินิพพาน วันนี้ก็จะมากล่าวต่อ อย่างที่พระองค์ได้ตรัสกับพระอานนท์ว่าการประทับศรีอาสยาเป็นครั้งสุดท้าย อานนท์ มาเถิดเราจะไปสู่ฝั่งโน้นแห่งแม่น้ำอิรัญญวดี ไปยังสวนป่าสาคะ ที่เป็นแวะที่พักของมัลลกษัตริย์ใกล้เมืองกุสินารา อานนท์เธอจงจัดตั้งเตียงน้อยระหว่างต้นสาละคู่ มีศีรษะทางทิศเหนือ เราลำบากกายนักจักนอน ตรงนี้แสดงให้เห็นว่าแม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ก็จะมีความ ลำบากร่างกายคือร่างกายเป็นทุกข์ เหมือนกับเราสามัญชนคนทั่วไป นั่นในเรื่องของร่างกาย แต่ว่ากายลำบากนั้นจิตของพระองค์ไม่ได้ เป็นทุกข์หรือว่าโอดครวญเหมือนกับเราท่านทั้งหลาย บางเราเราท่านทั้งหลายนี่บางทีก็เจ็บนู่นปวดนี่ <laughs> ร้องโอดโอยโอดครวญเจ็บทั้งกายเจ็บทั้งใจ แต่ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรง ลำบากทางกายไม่ถึงกับต้อง ทุกข์ทางใจ เรียกว่าเตรียมประทับศรีอาสยา อานนท์ การบูชาเหล่านี้หาชื่อว่า เป็นการบูชาตถาคตไม่ ก็คือการ สักการะเคารพด้วยดอกไม้ของหอม อานนท์ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาใด ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ประพฤติชอบยิ่ง ปฏิบัติตามธรรมอยู่ ผู้นั้นจึงชื่อว่าย่อมสักการะเคารพนับถือบูชาตถาคต ด้วยการบูชาอันสูงสุด อานนท์เพราะฉะนั้นเธอพึงกำหนดใจว่า เราจะประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง ปฏิบัติตามธรรมอยู่ เรื่องนี้ พระพุทธเจ้าเนี่ย ได้ตรัสกับพระอานนท์เพื่อให้พระอานนท์ ไปบอกต่อนะไปบอกต่อกับ ภิกษุสงฆ์สาวกก็ดีหรือว่า ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาก็ตาม นะไปบอกต่อว่าการบูชาที่ถูกต้องนั้น ก็คือการ ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า อานนท์ พวกเทวดาในโลกธาตุทั้งสิบโดยมาก มาประชุมกันแล้วเพื่อเห็นตถาคต อานนท์ สวนป่าสาละที่แวะพักของมลกษัตริย์แห่งเมืองกุสินาราสิบสองโยชน์โดยรอบ มิได้มีที่ว่างแม้เท่าปลายขนทราย ปลายขนทรายก็คือขนทรายทรายตัวทรายนี่เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง มันก็เป็น ประเภทเดียวกับพวกเก้งพวกกวาง ขนทรายขนเล็กๆนะ เปรียบเทียบว่า แม้เท่าปลายขนทรายเท่าขนเล็กๆก็ไม่มีที่ว่างนะเทวดานี่มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เทวดาทั้งหลายย่อมยกโทษว่า เราทั้งหลายมาแต่ไกลเพื่อเห็นพระตถาคต ต่อนานนัก พระตถาคตจึงจะเกิดขึ้นในโลกสักคราวหนึ่ง และการปรินิพพานของพระตถาคต ก็จะมีในปัจฉิมยามแห่งราตรีวันนี้ ก็พระภิกษุผู้มีศักย์ใหญ่รูปนี้ มายืนเสียตรงพระพักตร์บังอยู่ ก็คือตำหนิ ตำหนิพระอานนท์ มายืนบังไม่เห็นไม่ให้เห็นพระพุทธเจ้า เราทั้งหลายไม่ได้เห็นพระตถาคตในกาลสุดท้าย จากนั้นพระอานนท์ก็ทูลถามถึงความรู้สึกภายในใจของพวกเทวดา พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสว่า อานนท์ มีพวกเทวดาผู้มีความสำคัญในอากาศว่าเป็นแผ่นดิน และพวกที่มีความสำคัญในแผ่นดิน ว่าเป็นแผ่นดิน พากันสยายผมร้องไห้คร่ำครวญ กอดแขนร้องไห้คร่ำครวญ ล้มกลิ้งเกลือกไปมา ดุจว่ามีเท้าถูกตัด คือโดนตัดเท้าแล้วทรมานเจ็บ ปวดร้องคร่ำครวญ รำพันอยู่ว่า พระผู้มีพระภาคจักปรินิพพานเสียเร็วนัก พระสุคตจักปรินิพพานเสียเร็วนัก พระผู้เป็นดวงจักษุในโลกจักดับหายไปเสียเร็วนัก ส่วนเทวดาเหล่าใด ปราศจากราคะแล้ว เทวดาทั้งหลายเหล่านั้น มีสติสัมปชัญญะ อดกลั้นด้วยรู้สึกว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง ข้อที่จะได้ตามใจหวังในเรื่องนี้ สัตว์ทั้งหลายจักได้มาแต่ที่ไหนเล่า ก็คือ เทวดาบางพวกก็มีปัญญาบางพวกก็ ไม่มีปัญญาส่วนเทวดาพวกที่มีปัญญาก็เข้าใจธรรมะ ว่า ความพลัดพรากความไม่เที่ยงของสังขารนั้นเป็นธรรมดา แล้วพระอานนท์จึงทูลถึงเรื่องที่ว่า เมื่อไม่มีพระองค์แล้วเนี่ยสาวกก็จะไม่ได้พบปะกันเหมือนตั้งแต่นี้ต่อไป พระพุทธเจ้าจึงทรงแสดง ที่สี่แห่ง คือที่ประสูติตรัสรู้ แสดงธรรมจักรและนิพพาน ว่าเป็นที่ควรเห็นควรพบปะกันของพุทธบริษัท ดังที่ปรากฏอยู่ในช่วงท้าย ต่อจากนั้นเนี่ยตรัสเรื่องการปฏิบัติในสตรี คือการไม่พบปะด้วย ถ้าต้องพบปะก็ไม่พูด ถ้าจำเป็นต้องพูดก็พึงมีสติ อานนท์ พวกเธออย่าขวนขวายเพื่อจัดการบูชาสรีระของตถาคตเลย จงสืบต่อ จงพยายามในประโยชน์ของตน คำว่าประโยชน์ของตนหมายถึงให้ ภิกษุสาวกนั้นตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติให้บรรลุมรรคผลขั้นใดขั้นหนึ่งให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป จงอย่าประมาท จงมีความเพียร กำหนดอยู่ในประโยชน์ของตนเถิด อานนท์ กษัตริย์พราหมณ์ หรือข้าบดี ผู้เลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคตก็มีอยู่ เขาเหล่านั้นจักจัดการบูชาสรีระของตถาคต พระอานนท์จึงกราบทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ เขาเหล่านั้นพึงจัดการอย่างไร อานนท์ เขาพึงจัดเหมือนที่จัดในสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิ เขาพันสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิด้วยผ้าใหม่ แล้วซับสำลี แล้วพันด้วยผ้าใหม่ โดยอุบายนี้ห้าร้อยคู่ แล้วเชิญลงในรางเหล็กเต็มด้วยน้ำมัน ปิดด้วยรางเหล็กอีกรางหนึ่ง กระทำจิกกาธานด้วยของหอมทุกอย่าง แล้วถวายพระเพลิง จิตกาธานหมายถึง ถ้า พูดอย่างภาษาสามัญก็คือเชิงตะกอน ถวายพระเพลิง กระทำสถูปสถูปก็เหมือนเจดีย์หรือว่าที่ระลึกถึง กระทำสถูปสำหรับพระมหาจักรพรรดิไว้ณหนทางสี่แยก อานนท์ ชนเหล่านั้นพึงปฏิบัติในสรีระของตถาคต เช่นเดียวกับที่ชนทั้งหลาย ปฏิบัติในสรีระของพระมหาจักรพรรดินั่นแหละ ชนเหล่าใดวางพวงมาลัยหรือของหอม จุนหอมณที่นั้นก็ดี หรืออภิวาท หรือทำความเลื่อมใส อยู่ในจิตก็ดี ข้อนั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่เขาสิ้นกาลนาน ในเรื่องนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสเกี่ยวกับบุคคลที่ควรแก่การก่อสร้างสถูปไว้บูชาสี่จำพวก คือมีพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระสาวกของพระพุทธเจ้า และพระเจ้าจักรพรรดิ พระนนท์เนี่ยท่านก็เลี่ยงไปยืน ในที่หนึ่ง คือมีความเศร้าโศกก็หลีกออกไป พระพุทธเจ้าจึงตรัสให้ไปเรียกตัวมา ตรัสสรรเสริญว่าพระอานนท์นี่เป็นยอดของอุปถาก บรรดา อุปถากของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เนี่ยพระอานนท์เนี่ย เป็นอุปถากที่ดีที่สุด และสรรเสริญการ รอบรู้ในการทำหน้าที่ เช่นการเป็นพหูสูตรการ รู้การมาการไปการให้บุคคลไหนเข้าเฝ้า การให้บุคคลไหนรอก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็ พระอานนท์นี่เป็นผู้ที่พูดจาสุภาพ ใครมาใครไปใคร ได้ยินวาจาก็เป็นที่ชอบใจ เป็นที่น่ารักหลายคนนี่รักชื่นชอบพระอานนท์ ทั้งพระภิกษุภิกษุณีแล้วก็อุบาสกอุบาสิกา คือ นิสัยดีมารยาทดีนั่นเอง คนก็เลยชอบ อานนท์เธอจะกล่าวว่าเมืองน้อยเมืองดอนเมืองกิ่งหรือว่ากิ่งเมือง กิ่งเมืองคือเมืองเล็กๆใน เมื่อหลายปีก่อนเนี่ย <coughs> การปกครองของ ของประเทศไทยเราจะมี กิ่งอำเภอด้วย กิ่งอำเภอก็คือ เมืองที่ ย่อยออกมาจากอำเภออีกทีหนึ่ง นะ ในครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า อย่าไป ดูหมิ่นว่านั่นเมืองน้อยนั่นเมืองดอนนั่นกิ่งเมือง เพราะว่าครั้งก่อนโน้นเนี่ย พระราชาพระนามว่ามหาสุทัศน์ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ มีอาณาเขตกระทั่งมหาสมุทรทั้งสี่ ทรงชนะสงคราม มีชนบทมั่งคั่ง ประกอบด้วยรัตนเจ็ดชนิด อานนท์ เมืองกุสินารานี้เป็นราชธานีของพระเจ้ามหาสุทัศน์ในครั้งนั้น ชื่อว่ากุสาวดี ยาวทางบุรพาทิศ และปัจฉิมทิศสิบสองโยชน์ ด้านกว้างก็คืออุตรทิศ และทักขิณทิศด้าน ทิศขวาในเจ็ดโยชน์ เกลื่อนกล่นด้วยหมู่คน หมายความว่ามีประชาชน อยู่จำนวนมาก อานนท์เธอจงเข้าไปในเมืองกุสินารา จงบอกแก่มลกษัตริย์ทั้งหลายแห่งเมืองกุสินาราว่า กษัตริย์ผู้วาเสตโคตทั้งหลาย ในยามสุดท้ายแห่งราตรีวันนี้ การปรินิพพานของพระตถาคตเจ้าจักมี เชิญท่านทั้งหลายรีบไป ขอจะต้องเดือดร้อนในภายหลังว่าการปรินิพพานของพระตถาคตเจ้า ได้มีแล้วในคามเขตของพวกเรา แต่พวกเราไม่ได้เห็นพระตถาคตเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย ในยุคครั้งพุทธกาลนั้นไม่มีเสียงตามสาย ไม่มีไลน์ไม่มีเฟซไม่มี YouTube ในการบอกประชาสัมพันธ์ แต่ว่าใช้การเดินเท้าในการประกาศประชาสัมพันธ์แต่ก็เป็นที่ทราบโดยทั่วกัน ประชาชนและก็ บรรดา กษัตริย์ก็มาเข้าเฝ้า พระอานนท์เข้าไปแจ้งแก่มลกษัตริย์มลกษัตริย์ก็เพียงแค่ทราบข่าวก็ร้องไห้คร่ำครวญ โดยในกับแบบเดียวกับเทวดา ไม่ว่าใครอ่ะถ้ารู้ว่า พระพุทธเจ้าจะ ปรินิพพานแล้วก็มีความเศร้าโศกเป็นธรรมดา จากนั้นพระองค์ก็จัดให้เข้าเฝ้าโดย ขานชื่อถวายทีละพวก ให้เข้าเฝ้าจน แล้วเสร็จก่อนปฐมยาม ต่อมาก็สุภัททปริพาชก สุภัททปริพาชกคือสาวกองค์สุดท้าย เข้ามาทูลถามเรื่องราว ของพระอรหันต์ของลัทธิอื่นๆ พระพุทธเจ้าก็ตรัสห้ามว่าอย่าไปเสียเวลาในเรื่องของคนอื่น เพราะว่าสมณะที่แท้จริงนั้น มีในเฉพาะศาสนาที่มีอริยมรรค ประกอบด้วยองค์แปดเท่านั้น ลัทธิไหนไม่มีอริยมรรคมีองค์แปดลัทธินั้นก็ไม่มีพระอรหันต์ไม่ต้องไปเสียเวลาถาม สุภัททะ รอเมื่อวัยยี่สิบเก้าปี บวชแล้วแสวงหาอยู่ว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นกุศล นับแต่บวชแล้วได้ห้าสิบเอ็ดปี ความเป็นไปแห่งธรรมประเทศเครื่องตรัสรู้ มิได้มีในภายใน นอกจากธรรมวินัยนี้ คือในศาสนาอื่นและที่อื่นก็ไม่มี แม้สมณะ คือพระโสดาบัน เรียกว่าสมณะที่หนึ่ง ก็มิได้มีภายนอกธรรมวินัย แม้สมณะที่สองที่สามที่สี่ สมณะที่สองที่สามที่สี่นั้นหมายถึงพระ อริยบุคคล พระสกิทาคามีพระอนาคามี แล้วก็พระอรหันต์ นอกจาก พุทธศาสนาแล้วไม่มี ว่างจากสมณะพวกอื่น สุภัททะ ก็ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้พึงอยู่โดยชอบ โลกก็จะไม่ว่างเปล่าจากพระอรหันต์ทั้งหลาย คำว่าอยู่โดยชอบก็คือประพฤติตามธรรมวินัย ต่อจากนี้เนี่ยสุภัททะก็ทูลสรรเสริญคำเทศนาของพระพุทธเจ้า และขอบรรพชาอุปสมบท สุภัททะเนี่ยได้รับยกเว้นว่าไม่ต้องอยู่ติติยปริวาสก่อน เพราะว่าพระพุทธเจ้าได้ทดสอบทดลองแล้วว่าท่านมีความศรัทธาที่ แรงกล้า หมายความว่า ท่านเนี่ยพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อขอให้ได้บวช พระพุทธเจ้าก็เลยให้สิทธิพิเศษ ในการบวชครั้งนั้น อานนท์ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่า ธรรมวินัยของพวกเธอ หรือว่าของพวกเรา ซึ่งมีพระศาสดาล่วงลับไปเสียแล้ว พวกเราไม่มีศาสดา อานนท์เธอจะคิดอย่างนั้น อานนท์ ธรรมก็ดี วินัยก็ดี ที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย โดยการล่วงไปแห่งเรา อานนท์เวลานี้ พวกภิกษุทั่วไปเรียกกันด้วยคำว่าอาวุโสแก่กันและกัน คือเรียก ปะปนมั่วกันไปหมด นะไม่ว่า บวชก่อนบวชหลังอายุมากอายุน้อย โดยการที่เราล่วงลับไปแล้วไม่ควรเรียกร้องกันดังนั้น ผู้แก่กว่าจงเรียกผู้อ่อนโดยชื่อ หรือโดยชื่อสกุล หรือโดยคำว่าอาวุโส ผู้อ่อนกว่าจงเรียกผู้แก่กว่าว่าพันเตหรืออายสมา อานนท์ โดยการที่เราล่วงลับไปแล้ว สงฆ์จงเลิกถอนสิกขาบทเล็กน้อยได้ถ้าต้องการ อานนท์ โดยการที่เราล่วงลับไปแล้ว สงฆ์จงลงพรหมทัณฑ์แก่ภิกษุฉันนะ คือภิกษุฉันนะ จงกล่าวอะไรก็ได้ตามพอใจ ภิกษุทั้งหลายไม่พึงว่ากล่าวตักเตือนสั่งสอนเธอ คำคำว่าลงพรหมทัณฑ์นั้นก็คือให้ คณะสงฆ์รวมตัวกัน ไม่สนใจ ไม่ว่ากล่าวไม่ตักเตือนไม่พูดด้วย แล้วท่านก็จะคิดได้ในภายหลัง กลับตัวกลับใจเป็น ภิกษุที่ดีได้ ภิกษุทั้งหลาย ก็ถ้ามีภิกษุแม้รูปหนึ่ง มีความเคลือบแคลงเห็นแย้งในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในมรรคในข้อปฏิบัติดี ก็จงถามเสีย อย่าเป็นผู้เดือดร้อนในภายหลังว่า เราอยู่เฉพาะหน้าพระศาสดาแล้วไม่กล้าถามในที่เฉพาะหน้า ก็ในขณะนั้นเนี่ย ไม่มีภิกษุรูปไหนทูลถาม ตลอดเวลาที่พระพุทธเจ้าทรงให้โอกาสหรือว่า ตรัสถามถึงสามครั้ง ในที่สุดก็ตรัสว่าถ้าไม่ถามเอง ก็วานเพื่อนช่วยถามแทนก็ได้ แต่ก็ไม่มีใครทูลถามอีก พระนนท์จึงทูลสรรเสริญความที่ภิกษุแม้แต่รูปหนึ่ง ก็ไม่มีใครเคลือบแคลงในพระศาสดา หรือธรรมวินัยที่ได้ฟังแล้ว เข้าใจว่าในขณะนั้นเนี่ย พระภิกษุน่าจะเป็นโดยมากนะโดยส่วนใหญ่น่าจะเป็นอริยบุคคล ก็เลยไม่มีความเคลือบแคลงสงสัยในคำสอนของพระพุทธเจ้า อานนท์ เธอกล่าวด้วยความเลื่อมใสและยังถึง ที่จริงในเรื่องนี้ ความรู้สึกของตถาคต ก็มีแล้วว่า ความเคลือบแคลงเห็นแย้ง ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในมรรคในข้อปฏิบัติของภิกษุแม้รูปเดียว ในภิกษุสงฆ์นี้ไม่มีเลย อานนท์ เพราะว่าในบรรดาภิกษุห้าร้อยรูปเหล่านี้ รูปใดที่ต่ำที่สุดกว่าเขาทั้งปวง รูปนั้นก็ยังเป็นโสดาบัน มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เที่ยงต่อนิพพาน มีการตรัสรู้เป็นเบื้องหน้า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ เราจะเตือนพวกเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด นี้เป็นวาจาครั้งสุดท้ายของตถาคต และจากนั้น <coughs> พระพุทธเจ้าก็ ตรัสเหตุแห่งแผ่นดินไหว อานนท์ในกาลใด ตถาคตปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ ในกาลนั้น ปฐวีย่อมไหว ย่อมสั่นย่อมสะเทือน อานนท์ นี่เป็นเหตุที่แปด เป็นปัจจัยที่แปด แห่งการปรากฏของแผ่นดินไหวอันใหญ่ แล้วก็ พอพระพุทธเจ้าปรินิพพานจริงๆเนี่ย มหาชนหรือคนจำนวนมากก็มีความทุกข์เดือดร้อน ภิกษุทั้งหลาย การทำกาลกิริยาของบุคคลเอก บุคคลเอกคือบุคคลสำคัญ ย่อมเป็นความทุกข์ร้อนของมหาชนเป็นอันมาก การทำกาลกิริยาของบุคคลเอกคนใดเล่า คือการทำกิริยาของ พระตถาคต ผู้เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ภิกษุทั้งหลาย การทำกิริยาของบุคคลเอกนี้แหละ ย่อมเป็นความทุกข์ร้อนของมหาชนเป็นอันมาก นี่ พระพุทธเจ้านะท่านผู้ฟัง แต่ ขนาดไม่ใช่พระพุทธเจ้านะ คนยังเดือดร้อนมากยกตัวอย่างเมื่อ คราวครั้งที่ ในหลวงรัชกาลที่เก้า เสด็จสวรรคตเนี่ย พระสงฆ์นิกรชาวไทยก็ ร่ำไห้ร้องไห้ทั่วแผ่นดิน มีความเศร้าโศกปริเวทนาการ เพราะว่าเหมือนกับว่า หมดที่พึ่ง ยิ่งถ้าเป็นพระพุทธเจ้าด้วยเนี่ย ก็นอกจากมนุษย์ธรรมดาแล้วเนี่ย เทวดาก็ยังเศร้าโศกยังเสียใจยังร้องไห้คร่ำครวญ แล้วก็ พระพุทธเจ้าตรัสว่าหลังจาก พระพุทธองค์ปรินิพพานแล้วเนี่ยเทวดาและมนุษย์ก็จะไม่เห็นอีกคือไม่เห็นโดยพระวรากาย แต่ว่าโดยธรรมกาย ร่างกายจิตที่เป็นคำสอนยังอยู่ แต่ว่า สรีระร่างนั้นก็ไม่มีใครเห็นอีก ภิกษุทั้งหลาย กายของตถาคตนี้ มีตัณหาอันเป็นเครื่องนำไปหาภพ ถูกตถาคตถอนขึ้นเสียได้แล้ว ดำรงอยู่ กายนี้ยังดำรงอยู่เพียงใด เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายยังคงได้เห็นตถาคตนั้นอยู่เพียงนั้น เพราะการทำลายแห่งกาย หลังจากการควบคุมกันอยู่ได้ของชีวิต เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย จักไม่เห็นตถาคตนั้นเลย ภิกษุทั้งหลาย เมื่อขั้วพวงมะม่วงขาดแล้ว มะม่วงทั้งหลายเหล่าใดที่เนื่องขั้วเดียวกัน มะม่วงเหล่านั้นทั้งหมดย่อมเป็นของตกตามไปด้วยกันฉันใด ภิกษุทั้งหลาย กายของตถาคตก็ฉะนั้น กายของตถาคตมีตัณหาเครื่องนำไปหาภพ ถูกตัณหาถอนขึ้นเสียได้แล้วดำรงอยู่ กายนี้ ดำรงอยู่เพียงนั้น เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายยังคงเห็นตถาคต อยู่ชั่วเวลา คือเวลาที่มีชีวิตอยู่ เพราะการทำลายแห่งกายหลังจากการ ควบคุมกันอยู่ได้ของชีวิต เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจักไม่เห็นตถาคตเลย ก็คือหมด หมดในเรื่องของ ธาตุสี่ที่เกาะคุมกัน แล้วพระพุทธเจ้าก็บอกว่า สังเวชนียสถานเนี่ยก็เป็นที่สำคัญนะ เรื่องนี้นี่ พระนนท์ก็กราบทูลถามว่าจะทำอย่างไรต่อไปหลังจาก พุทธปรินิพพานแล้ว ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แต่ก่อนนี้ ภิกษุทั้งหลายที่จำพรรษาในที่ต่างๆย่อมมาเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า พวกข้าพระองค์ทั้งหลายได้มีโอกาสเห็นภิกษุทั้งหลาย ผู้น่าเจริญใจเหล่านั้น ได้มีโอกาสเข้าพบปะภิกษุทั้งหลาย ผู้น่าเจริญใจเหล่านั้น ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าล่วงลับไปแล้ว พวกข้าพระองค์ทั้งหลายย่อมหมดโอกาสที่จะได้เห็น หรือได้เข้าพบปะภิกษุทั้งหลาย ผู้น่าเจริญใจเหล่านั้นอีกต่อไป พระพุทธเจ้าจึง บอกว่า อานนท์ สถานที่ที่ควรเห็นและควรเกิดความสังเวชแก่กุลบุตรผู้มีศรัทธา มีอยู่สี่ตำบล สี่ตำบลอะไรเล่า สถานที่ที่ควรเห็น และควรเกิดความสังเวชแก่กุลบุตรผู้มีศรัทธา คือสถานที่ประสูติ สถานที่ที่สองก็คือ สถานที่ ที่ตถาคตได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว สถานที่ที่สามก็คือ สถานที่ ที่ตถาคตได้ประกาศอนุตตร ธรรมจักรให้เป็นไปแล้ว และสถานที่ที่สี่ คือสถานที่ที่ตถาคตปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ อานนท์ สถานที่ที่ควรเห็นและเกิดความสังเวช แก่กุลบุตรผู้มีศรัทธามีสี่ตำบลเหล่านี้ อานนท์ ภิกษุทั้งหลายหรือภิกษุณีทั้งหลายอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ผู้มีศรัทธาจักพากันมาสู่สถานที่สี่ตำบลนี้ โดยหมายใจว่า ตถาคตได้ประสูติแล้วณที่นี้บ้าง ตถาคตได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วณที่นี้บ้าง ตถาคตได้ประกาศอนุตตรสัมมา หรือคืออนุตตรธรรมจักรให้เป็นไปแล้วณที่นี้บ้าง ตถาคตได้ปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุณที่นี้บ้าง อานนท์ ชนเหล่าใดจักเที่ยวไป ตามเจดีย์สถานจักมีจิตเลื่อมใส ทำกาละแล้ว ชนเหล่านั้นจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์หลังแต่การตาย เพราะการทำลายแห่งกาย นี่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้นะ เรื่องนี้นี่ก็ ถือว่า เป็นเรื่องที่จริงนะ ถ้าใครได้ไปเข้าเฝ้าสังเวชนียสถานสี่ตำบล หลังจากเสียชีวิตจากโลกนี้แล้วเนี่ย ก็จะได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ด้วยบุญบารมี ที่ได้ เข้าเฝ้าบูชาสถานที่สถานที่สี่ตำบลนั้น เอาละวันนี้ก็มาถึงช่วงท้ายแล้ว ขออนุโมทนากับการติดตามรับฟังของท่านทั้งหลาย ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณงามความดี ขอญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจงมีอายุวรรณะ สุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกประการ พบกันใหม่ อีกครั้งในวันพรุ่งนี้เจริญพร